วันนี้เราจะมาพูดถึงทศนิยมซ้ำ ทศนิยมซ้ำมันคืออะไร มันก็คือทศนิยมที่ตัวเลขข้างหลังมันนะคะ มันซ้ำกัน เราจะแยกทศนิยมซ้ำออกเป็น 2 กลุ่มเนาะ ก็จะเป็นทศนิยมซ้ำศูนย์และทศนิยมซ้ำที่ไม่ใช่ทศนิยมซ้ำศูนย์นะคะ ทีนี้ครูจะให้ตัวอย่างทศนิยมซ้ำของครู ซ้ำศูนย์ อย่างเช่น 2.5 0 0 0 0 ไปเรื่อยๆแบบนี้ มันคือทศนิยมซ้ำศูนย์นะคะ ก็คือมันจะศูนย์ไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด แต่จริงๆแล้วค่าของมันก็ อยู่ที่แค่ 2.5 นั่นแหละค่ะ ซึ่งมันจะเขียนได้เป็น 2.5 0 ซ้ำ ก็คือจุดไว้ข้างบนตัวที่มันซ้ำ เพื่อให้จะได้รู้ว่ามันซ้ำเลข0ไป ให้นักเรียนบอกตัวอย่างมาคนละข้อดีกว่า
2.3 2.0
2.3 อะไร ซ้ำอะไร
30ครับ
ถ้าซ้ำศูนย์ก็คือมันจะศูนย์ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะใส่จุดบนตัวเลขที่มันซ้ำนะคะ ก็เป็น 2.30 ซ้ำ เนาะ เวลาอ่านนะ 2.30 ซ้ำเนาะ มันก็จะเขียนได้เป็น 2.3 เนาะ เมื่อกี้มีเพื่อนบอก 0.46 ซ้ำ มันก็คือ 0.4666 ไปเรื่อยๆแบบนี้ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ซ้ำศูนย์นะคะ เพราะว่ามันซ้ำ6เนาะ มันก็เลยเป็นทศนิยมไม่ซ้ำศูนย์นะคะ ซ้ำศูนย์อย่างเช่น 0.20 ก็คือมัน ถ้าจะเขียนแบบรูปเต็มมันก็ 0.2000000 ไปเรื่อยๆ มันจะยาวมาก เขาก็เลยย่อมาเป็นรูป 0.20 ซ้ำแบบนี้ แต่โดยทั่วไปทศนิยมที่ซ้ำศูนย์ เขาจะไม่เขียนในรูปนี้ เขาจะไม่เขียนในรูปที่มันซ้ำแบบนี้ แบบนี้นะคะ แบบนี้ เขาจะไม่นิยมเขียน เขาจะเขียนเป็น 0.2 แบบนี้นะคะ นิยมเขียนแบบนี้ ไม่ต้องเติม0นะคะ ถ้าซ้ำ0เนาะ แต่ให้เรารู้เป็นในๆว่า ถ้าเราเจอตัวเลขทศนิยมที่มันเป็น 2.3 หรือ 0.2 อะไรเดี่ยวๆแบบเนี้ย ก็คือตัวต่อท้ายมันก็คือ0ยาวๆนั่นแหละนะคะ มีหลายตัวก็มีนะคะ อย่างเช่น 0.625 0 ซ้ำ ถ้าแบบนี้เขียนเป็นอะไรได้คะ
เขียนเป็น 0.625
ถูกต้อง 0.625 เห็นไหมคะ เลขหลายทศนิยมก็ได้ แต่เราไม่เอา0มาเขียนแค่นั้นเอง เพราะว่ามันซ้ำศูนย์ เขาไม่นิยมเขียนกันเนาะ ทีนี้มาดูต่อที่ไม่ซ้ำศูนย์ ไม่ซ้ำศูนย์มีเพื่อนยกตัวอย่างมาให้เราแล้ว 1 ตัวนะคะ มีตัวอย่างอีก 1.51 ซ้ำ 51 นะคะ ถ้าจุดทั้ง2ตัวแบบนี้แปลว่ามันซ้ำที่ 5 แล้วก็ซ้ำที่ 1 ด้วย คือมันเริ่มซ้ำตั้งแต่ 5 นะคะ เริ่มซ้ำตั้งแต่ 5 ถึง 1 มันก็จะเขียนเป็น มันคืออย่างนี้ ลบ 1.51 แล้วก็ซ้ำ 51 ไปเรื่อยๆ 51 51 51 51 จนไปเรื่อยๆอะค่ะ เขียนไหวเท่าไหนก็ยังไม่พอ ก็คือมันซ้ำยาวมากๆ เราก็เลยเขียนเป็นแบบนี้เนาะ 3 หลักก็มีเนาะ อย่างเช่น 0.297 ซ้ำที่ 297 เวลาอ่านก็ 0.297 ซ้ำ 297 มันก็จะเขียนได้เป็นอะไรคะ แปลว่าข้อนี้มันเริ่มซ้ำที่เลขอะไรเอ่ย
เลข2 ครับ
เลข 2ค่ะ
ถูกต้อง มันเริ่มซ้ำที่เลข2 เราก็เขียนมันก่อน1ชุดเลย 297 พอครบ1ชุดที่มันซ้ำปุ๊บ มันเริ่มซ้ำที่เลข2ไปถึงเลข7 ก็เขียนต่อไปอีก 297 297 297 ไปเรื่อยๆ แบบนี้เนาะ เวลาเขียนนะคะ มีใครให้ตัวอย่างอีก ไม่ซ้ำศูนย์
5.3874ครับ
เวลาอ่านต้องอ่านว่า 5.3874 ซ้ำ 3874 นะ อ่านให้ถูกนะคะ เวลาเขียนออกมาก็จะเป็น 5.3874 มันซ้ำที่ 3874 ก็ 3874 ไปเรื่อยๆ โดยส่วนใหญ่เขาจะเขียนประมาณ 3 ชุด ซ้ำกันประมาณ 3 ชุด แล้วก็จุดจุดจุด 3 จุดนะคะ อย่างเงี้ย ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 แล้วก็จุดจุดจุด 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 แล้วก็จุดจุดจุด อันนี้เขียนไม่พอ เป็นที่รู้กันเนาะ ทศนิยมซ้ำสรุปเนาะแบ่งออกเป็น2รูปแบบก็คือจะมีแบบซ้ำศูนย์กับไม่ซ้ำศูนย์นะคะ มาถึงการแปลงเศษส่วนเป็นทศนิยมทำยังไง
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ใบงานให้อีกหนึ่งใบวันนี้ เป็นใบงานให้เขียนเศษส่วนให้อยู่ในรูปทศนิยม 18 ส่วน 8 เศษ 18 ส่วน 8 แสดงว่าเอาอะไรตั้ง
18ตัวตั้งครับ
18 ตัวตั้ง ก็หารด้วย 8 8 อะไรได้ 18 8 1 8 8 2
16ค่ะ
16 ลบกันเหลือ
2ค่ะ
2 8 หาร 2 ไม่ได้ใส่จุด เติม 0 8 อะไรได้ 20
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใกล้เคียงที่สุดคือ
2ค่ะ
2 ได้เท่าไหร่ลูก 16 ลบกันเหลือ 4 เติม 0 8 หาร 4 ไม่ได้ 8 อะไร 40 คะ
8 5 40ค่ะ
8 5 40 ลบกันเหลือ 0 ดังนั้นนักเรียนก็สรุปต่อท้ายนิดนึง ดังนั้น 18 ส่วน 8 เท่ากับ 2.25 แค่นี้ ข้อที่ 2 15 ส่วน 4 ตัวตั้งคือ
15ค่ะ
15 หารด้วย 4 4 อะไรได้ใกล้เคียง 15
4 3 12ค่ะ
4 3 12 ลบกันเหลือ 3 ใช่ไหม 4 หาร 3 ไม่ได้ ใส่จุด เติม 0 4 อะไรได้ใกล้เคียง 30
4 7ค่ะ
4 7 เท่าไหร่ลูก28ใช่ไหม
ค่ะ
ลบกันเหลือ
ใช่ครับ
2ไม่เติม0อีก4หาร2ไม่ได้เติม0 4อะไร
สี่ห้า20ค่ะ
4 5 20จบด้วยการขีด2เส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็สรุป ข้อ4ลบ2ส่วน3ตัวตั้งคือ
สองค่ะ
2ถูกต้อง2ตั้ง หารด้วย3 3หาร2ไม่ได้ใส่0เติมจุด3หาร2ไม่ได้เนาะ3 6 18ลบกันเหลือ2หาร2ไม่ได้เติม0เติม0 3 6 18 20ลบ18เหลือ2 3หาร2ไม่ได้เติม0แล้วเอา0ลงมา ก็เป็น3 6 18เหลือ2เหมือนเดิม มันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราก็จะจุดไว้ จุด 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 3 จุด เรียงลงมาแบบนี้ ดังนั้นแสดงว่า ข้อนี้มันซ้ำอะไรคะ
หกค่ะ
ซ้ำ6ถูกต้อง โจทย์มันมีลบด้วยนะคะ เราก็มาสรุป ดังนั้นลบ2ส่วน3เท่ากับลบนะคะ อย่าลืมคำตอบที่เราหาได้ ลบไปด้วย ลบ 0.6 ซ้ำ เพราะว่ามันซ้ำตั้งแต่6เลย เริ่มซ้ำตั้งแต่6เลย ก็เขียนแค่นี้นะ
สามครับผมสงสัยข้อ
ข้อ3 7ส่วน11 7ส่วน11แสดงว่าเลขอะไรเป็นตัวตั้งคะ
เลขเจ็ดค่ะ
7ตั้งหารด้วย11หารไม่ได้ แสดงหารไม่ได้ก็ใส่0เติมจุด0ตรงนี้0ตรงนี้ด้วย แล้วก็ลบกัน มันก็จะเหลือ7แล้วก็ดึง0ลงมา11อะไรได้ใกล้เคียง70คะ
11หกค่ะ
11 6 66 ลบกันเหลือเท่าไหร่
เหลือสี่ค่ะ
เหลือ4 11หาร4ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ก็ต้องใส่0แล้วก็ลาก0ลงมา11หาร40อะไรได้ใกล้เคียงคะ
11 3ค่ะ
สามครับ
11 3 33ลบกันเหลือ
7ค่ะ
7ไม่ได้อีก เติม0อีก มันก็จะเหมือนเริ่มจะเหมือนซ้ำแล้วเนาะ ก็เป็น11 6ใช่ไหม66ลบกันเหลือ
4ค่ะ
4หารไม่ได้อีก เติม0เดี๋ยวก็ลาก0ลงมา ก็จะเป็น11คูณอะไรได้40ได้ใกล้เคียง40
3 ค่ะ
สามครับ
33ยาวมาก เขาเรียกหารยาว ยาวจริงๆ ลบกันเหลือ
7ค่ะ
7นี้เราเห็นแววมันแล้วว่ามันซ้ำ
63ครับ
ซ้ำ63เราครูให้ประมาณซ้ำ2ครั้ง ถ้ามันเลขหลายๆตัวลูกหา2ครั้งก็ได้นะ ให้มันซ้ำเป็น2ชุดอะอย่างเงี้ย ชุดที่1 63ชุดที่2 63อย่างงี้ แต่ถ้ามันเป็นเลขแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ย หาประมาณ3ตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น63 63เนาะ อันนี้เมื่อสุดท้ายเนี่ย เราพอแล้วเราไม่หาแล้วเราจุดไว้นะคะ3จุดเรียงกันลงมา แบบนี้ แล้วก็มาสรุป ดังนั้น7ส่วน11เท่ากับ 0.63 ซ้ำที่ 63หรือใครจะเขียนแบบนี้ อ่ะ มันจะต้องมีจุดๆๆเนาะ เพราะว่าเราจุดตรงนี้ เราหยุดหา เราจุดตรงนี้ ลืมใส่ข้างบน 3จุดเรียงไปแบบนี้ด้วย เน้นย้ำนะคะ จุดอย่าลืมแบบครู ข้อนี้ด้วยนะ ย้อนกลับไปข้อ -2 ส่วน3นะคะ ใส่จุดต่อไปด้วย เวลาหยุดหาแล้วใส่จุดต่อไป3จุด มันแสดงถึงว่าเรายังหาต่อไปได้เรื่อยๆ เขียนแบบนี้หรือเท่ากับ 0.6363 จุดจุดจุด ได้เหมือนกันนี้อ่ะ ถ้าข้อนี้เขียนอีกแบบหนึ่ง หรือเท่ากับลบ 0.666 แล้วก็จุดจุดจุด นะคะ ก็คือวิธีการเขียนทศนิยมซ้ำมันเขียนได้2รูปแบบนะคะ จะเป็นรูปแบบนี้ซ้ำจุดไว้บนหัวหรือจะเป็น จุดจุดจุดต่อท้ายแบบนี้นะคะ เขียนได้2รูปแบบถูกต้องทั้ง2รูปแบบเลยสำคัญอย่าลืมจุดต่อท้ายและจุดลงมา เมื่อ หยุดหาแล้ว เขียนทศนิยมจะจุดบนหัวของตัวที่ซ้ำหรือจะจุดต่อท้าย3จุด ก็ได้ถูกต้องเหมือนกัน ที่เราทำมา4ข้อแล้ว เหลือข้อ5เองเนาะโอเค